พี่เอาไฟฉายอะไรไปอ่ะ
เอาไฟฉาย strong flashlight
อ้าวผมเอามาสองอันไม่ใช่เหรอวะ
ใช่พี่เอามาเพิ่มอีกอันหนึ่ง
อ๋อเออเราไปหาห้องผีกัน
ด่านฟาร์มนี่แม่งตัวแสบเลย
เออเอา อี เอ็ม เอฟ
เอามาแล้วพี่เอาไอ
ไม่ดีกว่า
thermo กับเอา อี เอ็ม เอฟ มาถ้างี้ถ้างี้ถ้างี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอิร์ธเอาไปเดี๋ยวพี่พี่เอาอย่างอื่นไป
เที่ยว เที่ยวกุญแจมายัง
เออพี่เอาสมุดกับเอาอะไรไปดีเอา fingerprint ไปเลยอะไป
โอ้บรรยากาศดี
เฮ้ยรอกูด้วย รอกูด้วย
บรรยากาศโคตรดีเนี่ย
รอกูด้วย
สิบสามไฟหาดีกว่าในนี้ไม่มี
โอเค
ออกไปครับออกไปไม่มี
ได้ไปไปแทงให้ด้วยเดี๋ยวพี่เดินตาม
ปิดไฟด้วย ปิดไฟปิดไฟ
ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด
เอออืมห้องไหนอีกอะ
ได้ยินเสียง
อุ้ย
แถวๆนี้เหรอ
อ๋อนี่มันหลังบ้าน
หลังบ้านไม่มีเนาะโอเค
ไม่มีครับหลังบ้านไม่มี
ปิดไฟ
ผีห้องครัวหรือเปล่า
อ้าวเข้าไปแล้วเหรออยู่ห้องครัวเพราะว่าเช็คแป๊บหนึ่งมันต้องตามตรงไหนอะสวิตช์ไฟอะไรอย่างงี้ป่ะ
ประตูหน้าต่างประตูหน้าต่าง
เออ โอเคประตูหน้าต่างไอ้เคียเล่นเล่นทีไรแม่งกูขยับเข้ามาทุกทีกูต้องขยับมาไกลๆโอ้ยนี่ตอนที่พี่เล่นอะผีมันอยู่ในห้องนี้เว้ย
เดี๋ยวห้องนี้ใช่ปะ
เออตอนที่พี่เล่นอะนะผีมันอยู่ในห้องน้ำมีป่ะ
ไม่มีครับอันนี้สิบสิบสี่สิบสาม
โอเค โอเคโอเค
ที่ต้องถือ อี เอ็ม เอฟ อะ
เอามาดิโยนมาดิ
ได้ได้เดี๋ยวผมทิ้งให้
เอาสมุดไปพี่โยนสมุดให้
เอ้ยไม่มี อี เอ็ม เอฟ นี่หว่าลืมเอามาพี่
เอาอะไรวะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมนึกว่าผมถือมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ thermo มันก็ชัวร์อยู่นะ
ตรงนี้ไม่มี
เนี่ยห้องเนี่ยอ้าวไม่ใช่ละ
หลังบ้านพี่
ชั้นบนละ
น่าจะอยู่ชั้นสองอ่ะผีอ่ะ
ชั้นบนเล่นยากด้วยเอาจริงชั้นบนมันจะหนียากเว้ยตอนที่พี่เล่นก็เจอผีชั้นบนเหมือนกันด่านเนี้ยอ่ะปิดไฟให้จะได้
ปิดห้องนะครับ
ต้องปิดด้วยเหรอเดี๋ยวกูเปิดประตูรอไว้เลยห้องเนี้ยเดี๋ยวกูจะวิ่งลงมาแอบตรงเนี้ยแหละเจอเปล่าวะห้องไหนห้องนี้ปะ ห้องนี้ปะ ห้องนี้
ไม่ใช่ห้องนี้ครับ
ไปอีกไปอีก
ห้องนี้จุกได้ ห้องนี้ปะน่าจะห้องนี้แหละมั้ง
ห้องนี้ปะ
สิบหก สิบสาม สิบสี่
เข้าไปดิเข้าไปดิเปิดไฟให้แล้วเข้าไปดิ
ห้า ไม่มีว่ะพี่
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
ลืมหากระดูก ลืมหากระดูกเลยว่ะ
พี่ว่าเปิดไว้ก่อนก็ได้นะเวลาเราไอ้นั่นเราจะได้วิ่งเข้าไปแอบได้ อย่าให้เป็นห้องใต้หลังคานะ ตรงนี้มีปะวะ ไม่มีไม่มีรอยนิ้วมือ ไม่มีรอยนิ้วมือไม่มีรอยนิ้วมือ
หากระดูกด้วยนะพี่
ได้ได้ดูอยู่แต่ยังไม่เจอ เอากล้องมาปะวะ
ยี่สิบบาทเลย เอามาครับเอามา
โอเค รอพี่ด้วยรอพี่ด้วย
อืมอยู่ไหนกันครับเนี่ย
ด้วย
ห้องมันใหญ่เยอะ
เออ
ใช่ครับห้องโคตรใหญ่เลย
ด่านนี้มันห้องเยอะ
ไม่ใช่ใหญ่หรอกมันมันหลายชั้นอะแต่ห้องเยอะ
มันควรเล่นหลายมันควรเล่นหลายคน
เอาจริงว่าเล่นหลายคนน่ะ
อืมใช่
ถ้า
ก็แม่งก็ไปด้วยกันพร้อมกันทุกคนน่ะ
ถ้าผี มาแยกกันดี
แยกกันก็ตายดิเอ้ยเอ้ยควันขึ้น
เฮ้ยพี่พี่พี่ลบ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 ห้องนี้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 
ห้องนี้เนาะ
ใช่ครับห้องนี้
เฮ้ยใครล็อกประตูหรืออะไรอ่ะ
ลบสิบเลยอะ
ในโยนในโยนไปไม่เอามันมีเสียง
ใช่
ห้องนี้ เดี๋ยวไปดูกระดูกก่อนอะกระดูกไม่เห็นเลย
ตรงนี้ปะวะ
เปิดไฟ
ห้องนั้นใช่ไหมห้องนั้นแน่นอน
ใช่ครับห้องนั้นห้องนั้นแน่นอน อะไรนะอันแรกก็
Freezing temperature
Freezing Freezing เอ่อไป
รอยนิ้วมือไม่ไม่น่ามีมั้งเมื่อกี้ดูจากตรงประตูแล้วไม่มี จริงๆมันน่าจะมีอยู่หน้าห้องเลยเนาะถ้าเกิดว่ามันมีรอยนิ้วมือ
มันยังไม่ อยู่ไหนวะกระดูกอะ มันยังไม่ได้เล่นกระยังไม่ได้เล่นกระดานโออิจาเลยอะ
มันเป็นไงอ่ะมันต้องเล่นด้วยเหรอ
เล่นดิพี่
มันเป็นไงอ่ะ
เฮ้ยกระดูกไปไหนเนี่ย
เป็นท้าผี
เออใช่ครับเล่นหาผี
มัน แล้วเราต้อง
กระดูกอยู่ไหนครับเนี่ย
เราต้องไปซื้อมาเหรอ
ไม่ไม่มันมันอยู่ตามแมปครับ
ไหนวะ
อืม
เราทับดิ
อ่ะ เขาโทรมาแล้วเราลงเถอะ
มีโทรศัพท์อะ โทรศัพท์นี่คือตัวไหนวะ โพสเตอร์ไกด์ปะเนี่ย
นี่โอเค ตรงมา
มันคือห้องนู้นเนาะ โอเค ตอนนี้เรา ขาด อี เอ็ม พี ใช่ปะ เดี๋ยว
อี เอ็ม เอฟ พี่
เอ่อ อี เอ็ม เอฟ
เฮ้ย ที่เปิดไฟอยู่ตรงนี้เลยวะดีจัด
โอเค เดี๋ยวพี่ไปเอา ไอ้นี่มาอะไรวะ พี่จะไปเอาไม้กางเขนมา เมื่อกี้มันเริ่มมีขยับละเออเนี่ยมันเริ่มขยับละนิดนึง เมื่อกี้มีสมุดไปแล้ว เอ้า อี เอ็ม เอฟ อยู่ไหนอะ เอิร์ธไม่ได้หยิบไปหรอ
หืม
เออ
ไม่นะ
เอาเหรอเมื่อกี้หยิบกล้องไปยัง อ่าเดี๋ยวพี่ใส่
เมื่อ กี้นี่นี่ไง อี เอ็ม เอฟ
เดี๋ยวพี่ใส่ขาตั้งกล้องไว้ให้
เราต้องหยิบกล้องมาด้วยครับเดี๋ยวผมหยิบกล้องไปด้วยเอ้าเต็มนี่หว่า
โอเค
ทิ้งกล้องนี้ไปอ่ะเออแล้วหยิบกล้องไป
หยิบละพี่หยิบกล้องไปละ หยิบฮึบไป
อืม
เอิร์ธหยิบอะไรมาบ้างอะ
ผมหยิบกล้องกับ Spirit Box ครับ
โอเคพี่มีกล้องวิดีโอกับไอ อี เอ็ม เอฟ
ผีชื่ออะไรนะ
กูจำไม่ได้ละ
เชี่ยชื่อผีโคตรยาว
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรออยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ไปดูที่รถให้
อ่าได้ครับได้ได้ได้
กูทิ้งหาเรื่องทิ้งน้องตลอด ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
จีเอ้ากดผิดเวียนนะ
นี่ปะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยหัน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 
เจอเจอเจอ
เออ
กูตายไอ้เหี้ยมันแห่ใส่กูกูตายปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้มันถือขวานด้วย
พี่ผมว่า เราต้อง
กูไปละ ออกมาเร็วเออออกมาเร็ว
เอ้ย
เมื่อกี้ได้ถ่ายรูปปะ
ไม่ได้ถ่ายพี่ไม่ได้ถือมาด้วย
หัวใจกูจะวาย โผล่มาต่อหน้า ไอ้บีนเมื่อกี้เห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดินมาปุ๊บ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 
ถือขวานมาด้วย
เออเป็นเกมซอมบี้กูคงยิงมาแล้วอีก
มึงไม่มีปืนมึงมีแต่ไฟฉายไอ้สัส
เดินเดินช้าเดินอย่างนั้นน่ะ
ที่มันขึ้นสิบ
มันชื่ออะไรนะ
มันชื่อ เอ่อคริสโตเฟอร์เดวิด
คริสโตเฟอร์
สมองกูรถจะตายเออ
คริสโตเฟอร์เดวิด are you here? Are you here? Show yourself. เอ้ยมึงมึงเลื่อนสมุดเล่นเหรอมึงว่างเหรอ
เขียนว่ามันเขียนปะ
ไม่ไม่เขียนครับ Are you here?
คริสโตเฟอร์ are you here?
เอ้าแล้วเมื่อกี้ อี เอ็ม พี
ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันตอบ มันตอบนะไปแล้ว นอนไม่อยู่แล้ว
มันตอบใช่ป่ะ
ใช่ครับมันตอบมันตอบเข้าห้องไหนวะเนี่ย
มันฮันยังอ่ะ
ยังครับยัง
เอ้ยมี spirit orb
นั่นเป็นกด ออฟ เออ
มี spirit orb แล้วก็ spirit box โอเคครบแล้วไอ้
กดออฟ
ghost orb แม่แม่เป็นแม่ตัวนี้คือแม่ เดี๋ยวนึงนะ
ผีอย่างเข้ม แอ
แม่แม่มันได้ได้ข่าวว่าผีโหดนี่หว่า Sort of Nightmare making is more powerful in the dark
หัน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  หัน หัน
เฮ้ยมันนี่มันโผล่มาแล้ว
เหี้ยผีหัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หนีเร็วหนีเร็ว
หนีอยู่พี่หนีอยู่ใจเย็น
มันยังอยู่ในห้องมันยังอยู่ในห้อง มันหาอยู่ในห้องมันออกมาแล้วมันออกมาหน้าห้องแล้ว
ออกไปแล้วอ่ะ
ผมปิดไฟไม่ได้
คือถ้าคือถ้าไฟคือถ้าไฟกระพริบแปลว่ามันหันเว้ย พี่อยู่ข้างนอกพี่อยู่
sanity และ sanity ลดลดทั้งคู่แล้ว
พี่อยู่บนรถพี่อยู่บนรถ แม่งสิบเต็มตลอดเลย
เฮ้ยมีคนเดิน
เออนั่นแหละ
ไม่กูจะไม่แตกตรงนี้
แอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อน
นะ
ไม่นะ พี่มันก้าวยังอ่ะ
มันลดแล้ว
มันลงมาแล้วมันอยู่ที่สาม
ลดแล้วลดแล้ว
ต้องดูเปิดไฟฉายเปิดไฟฉายดูก้มก้มก้มพื้นแล้วเปิดไฟฉายถ้ามันยังกระพริบแปลว่ามันยังหัน กระพริบอยู่ปะ
เอาเรื่องนะมึงอะ ไม่ไม่พี่
ถ้าไม่กระพริบก็ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยเดี๋ยวแตก
ออกแล้วออกแล้ว ไม่ถ่ายแล้วลูก
เออกูไม่ถ่าย กูก็ไม่เป็นกูกูก็ไม่ถ่าย
ออกหลังบ้านแล้ว
motion sensor ไม่ได้หยิบเข้าไปด้วย
พี่เราทิ้งน้องว่ะ มันมีอยู่เหรอ
มีมี quest motion sensor แต่ช่างแม่งเหอะเอาจริงผีแม่งโหดอ่ะกูว่าไปไปดีกว่า
แม่แม่มันไอ้นี่ครับปกติ
เออ แม่มันแม่มันซาเวดอะ
โอ้โหสุดจัดประหลัดบอก
A man will have an increased chance to attack in the dark มันมีโอกาสที่มันจะซุ่มโจมตีในความมืดแปลว่าเมื่อกี้ไง
โดนไปแล้วไฟดับ
ที่อยู่ เออที่อยู่ดีเมื่อกี้มันมันปิดไฟแล้วมันดีที่แบบมันยังไม่มันยังไม่จัดเราอะ ถ้าเมื่อกี้เราโดนแล้วนะเว้ยอยู่ดีแม่งอยู่ในห้องแล้วแม่งปิดไฟแล้วแม่งโผล่มา
เออแล้วเราอยู่สองคนได้มันประเด็น <chuckles>
เออ ตอนแรกกูนึกว่ากูตายแล้วไป เราจะต้องเล่นแบบไม่หันกลับไปมองหลัง
พี่ไม่เปิดไฟเลยเหรอ
เปิดแล้วอ๋อเปิดไฟฉายไงไม่เป็นไร พี่มีเอิร์ธอยู่
อะไรกันครับเนี่ย
เอิร์ธตายก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตานี้โอ้ยไม่ตายดีกว่าวะ
พี่มีเอิร์ธอยู่ แต่เมื่อกี้มันร้องอ่ะ มันหายไอ้นี่
เออเล่นไฟด้วยไอ้บ้านเนี่ย
แถวแถวนี้ปะแถวแถวนี้แหละ
หน้าบ้านเนี่ยบันไดเลยเนี่ย
บันไดปะ
ทิ้งแม่งตรงนี้แหละ
ใช่ปะบันไดปะ
ใช่ครับใช่
อ่ะเอาสมุดไปด้วย เฮ้ยมันเขียน
เลเวลไหน
มันเขียนอะไรอ่ะ เลเวลห้า
Demon แน่เลยว่ะ
มันเขียนกางเขนด้วยว่ะ
Demon แน่เลยตัวเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะ เลเวลห้าแล้วก็เขียน Ghost Writing มี Remnant Shade Oni อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมันเล่นพัดลมพี่
ไหน
<laughs> ที่ห้องนี้มีพัดลมดิดูดิหมุนอยู่เนี่ย
ห้องไหนวะ มึงมารับกูด้วย
สุด
อ๋อโอเค
ขวาสุดอะ หากระดูกก่อน
ปิดไงอ่ะ
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
อะไร
มันยืนถืออะไรไม่รู้อยู่หน้าประตู